สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดเนื้อว่านนะครับพิมพ์ระฆังนะครับ พิมพ์ทรงระฆังด้านหลังฝังตะกรุดและกระเพชรหน้าทั่งนะครับของหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ สวยนะครับ เป็นพิธีเดียวกับนะครับ รุ่นห้าแชะนะครับที่อันโด่งดังนะครับที่ มี นะครับหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนยิงห้าแชะไม่เข้านะครับ พิธีพุทธาภิเษกก็มีอาจารย์นองอธิษฐานจิตนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะผ่านระยะเวลามาแล้วสามสิบปีนะครับพระองค์นี้ นะครับสามสิบปีเลยนะครับมีหลวงพ่อแดงเสกนะครับหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาว นะครับหลวงพ่อทองวัดตะเคียนทองหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชย นะครับหลายหลายองค์นะครับ ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ หลวงพ่อทองวัดป่ากอหลวงพ่อดำวัดนภารามนะครับ หลวงพ่อเขียวนะพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะก็ไปแล้วนะครับละสังขารแล้วหลวงพ่อสุขวัดตุยง หลวงตาหวานวัดสะบ้าย้อยนะครับ นะครับว่ากันว่านะครับ พระหลวงปู่ทวดนะขนาดพระเก๊ยังศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับห้อยเอาไว้เนี่ยนะครับนี่พระแท้จากวัดตรงๆเลยนะครับ นะมีปรากฏในหนังสือนะนะครับของ นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขา วัด วัดศรีมหาโพธิ์นะครับผม นะหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับผมก็แทรกรูปไว้ในนี้ละในคลิปนี้ละนะครับ นะครับเป็น นะครับรูปหลวงปู่ทวดนะครับ นั่งในเรือแล้วก็เอาเท้าเหยียบ จุ่มลงไปในน้ำมันเรื่องมันเล่านะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่าน ขอติดตามเรือนะสำเภาเพื่อที่จะไปกรุงศรีนะสมัยนั้นท่านมาขึ้นมาเรียนที่กรุงศรีอยุธยานะครับก็นั่งเรือสำเภามานะปรากฏว่า มันเกิดพายุฟ้าฝนนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ น้ำในเรือก็หมดไม่สามารถจะติดนะคือดื่มน้ำอะไรกันได้เลยท่านก็แสดงปาฏิหาริย์ ตอนแรกคนในเรือจะเอาท่านทิ้งแล้วนึกว่าเป็น นับสิ่งอัปมงคล ท่านก็ ทำปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ให้ดูเอาเท้าเอาเท้าเหยียบน้ำแล้วก็ให้ นะคนในเรือพ่อค้าตรงนั้นน่ะตักน้ำมาชิมปรากฏว่าเป็นน้ำจืดนะครับเขาก็เลยศรัทธากันเขาก็เลยเชื่อนะ สุดท้ายเขาก็เดินทางถึงกรุงศรีอยุธยา นะครับท่านก็คือพระที่ไปแก้ปัญหาในเรื่องของ นะครับที่มีพราหมณ์มาจาก นะศรีลังกา นะครับเข้ามากรุงศรีอยุธยาเนี่ยแล้วก็มาทายปัญหา นะท่านก็สามารถบอกได้เลยว่าอักขระหายไปห้าตัวอยู่ในมวยผมพราหมณ์ต่างๆก็คือองค์นี้นะครับก็คือหลวงพ่อทวดองค์นี้นั่นเอง นะครับ ข้างหลังก็ฝัง มีตะกรุดนะครับนานแล้วนะครับ ตะกรุดนี่ก็จริงๆเป็นผมว่าเป็นตะกรุดเงินแต่ว่าผ่านนานออกไซด์ก็เลยจับแล้วก็มีเพชรหน้าทั่งเพชรหน้าทั่งก็เป็นธนสิทธิ์ประเภทหนึ่ง ของดีนะครับ เนื้อว่านก็เป็นว่านเนื้อว่านดินกักกยายักษ์นะครับกักกยายักษ์ก็เป็นดินหายากของทางใต้ เป็นธนสิทธิ์เหมือนกัน นะแล้วก็เป็นมี เพชรหน้าทั่งก็เป็นธนสิทธิ์นะครับหน้าเลี่ยมห้อยบูชามากนะครับผมองค์ขนาดไม่ใหญ่เบาๆนะ ทองเลยนี้แพงนะไปเลี่ยมทอง นี่ก็จะถูกราคาทองนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ นะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ